เมื่อเราดื่มน้ำอัดลม สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในร่างกายของเราภายใน 1 ชั่วโมง ใน 10 นาทีแรกครับ ร่างกายของเราจะมีการดูดซึมน้ำตาลนะครับ และใน 20 นาทีต่อมาครับ น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตับของเรานะครับก็จะเปลี่ยนน้ำตาลอันเนี้ยเป็นไขมันครับ ในกรณีที่ร่างกายของเรามีน้ำตาลฟรุกโตสที่มากเกินไปครับ และใน 40 นาทีต่อมาครับ ร่างกายของเราความดันโลหิตเนี่ยมันจะสูงขึ้น กรณีที่เราไม่ได้เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลภายใน 1 กระป๋องครับ แต่ถ้าเราทานนานๆทานทุกๆวันหลายๆกระป๋องแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงแน่นอนตามมาครับ เมื่อเราดื่มน้ำอัดลมครบ 1 ชั่วโมงครับ ร่างกายของเราจะเกิดการสูญเสียแคลเซียมและแร่ธาตุต่างๆครับ ในน้ำอัดลม 1 กระป๋องมันอาจจะไม่ได้ส่งผลเสียทันทีครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับดื่มทุกๆวันแบบนี้นะครับ ยิ่งดื่มหลายๆกระป๋องใน 1 วันนะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลเสียให้กับเพื่อนๆในอนาคตแน่นอนครับ